ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่จากในกลุ่มด้วยนะครับ เดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะมาสาธิตวิธีการซ่อนรูทนะครับแอป My Ais นะครับเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งหลายๆคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังคงติดปัญหาอยู่นะครับ ผมรูทเครื่องด้วย kernel SU นะครับโมดูลที่ลงนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ ก็จะมี LS Post นะครับ เพื่อที่จะใช้ในการใช้ mod นะครับ Hide My App List นะครับ แล้วก็ Shamiko นะครับ แล้วก็ Zygisk Next นะครับ โดยปกตินะครับในการซ่อนรูทนะครับ เราก็จะไปที่แอป Hide My App List นะครับ แล้วก็ไปที่ App Manager นะครับ แล้วก็เลือกแอปที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ไปติ๊กเปิดซ่อนนะครับ แบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราทำแบบนี้นะครับแอปธุรกรรมทางการเงินส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะไม่มีปัญหานะซ่อนผ่านปกตินะครับ แต่มันจะมีปัญหากับแอป My Ais เวอร์ชันล่าสุดนะครับซึ่งมันจะ detect นะครับว่าเรารูทเครื่องนะครับ หรือว่าเรามีแอป Magic อยู่ในเครื่องอะไรประมาณนี้นะครับ มันจะซ่อนรูทไม่ผ่านนะครับ ในวันนี้นะครับผมมีวิธีการที่จะซ่อนรูทแอป My Ais เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือเพียงแค่เราทำการอัปเดตนะครับโมดูลนะครับเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็จะอัปเดต Shamiko นะครับ แล้วก็ Zygisk Next นะครับ แล้วก็อัปเดตตัวของแอป KSU Manager ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการตอนนี้ก็คือแอป KSU นะครับ ของผมมันขึ้นว่าอัปเดตนะ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตแอป KSU ก่อนนะครับก็ประมาณนี้นะ อันนี้จะเป็น change log นะครับ หรือว่าบันทึกการเปลี่ยนแปลงนะครับของเวอร์ชันใหม่นะครับ เรากดอัปเดตนะครับ มันก็จะทำการ redirect นะครับ หรือทำการ open นะครับ ตัวของเว็บเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ ก็จะโชว์ว่าเราได้ทำการจะทำการดาวน์โหลดแอปหรือเปล่านะครับ KSU เวอร์ชัน1.0.1 นะครับแล้วก็กดดาวน์โหลดเลยนะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดแล้วนะครับ ก็กด Open ด้านบนตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะแจ้งเตือนว่าเราจะทำการติดตั้งแอปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นแอปในรูปแบบของไฟล์ APK นะเราก็ต้องทำการอนุญาตนะครับผมแล้วกดอัปเดตเลยนะครับ แล้วก็กด Open นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับสังเกตว่า Manager เวอร์ชันของผมนะครับ จะเป็นเวอร์ชัน1.0 1.0.1 นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะทำการติดตั้งนะครับ หรือทำการอัปเดตโมดูลเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปทำการดาวน์โหลดโมดูลก่อนนะ เดี๋ยวลิงก์โมดูลเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการดาวน์โหลดโมดูลนะครับเวอร์ชันล่าสุดมาเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนไปทำการติดตั้งนะครับ จะสาธิตให้เพื่อนดูนะครับ ก็ไปที่โมดูลนะครับ แล้วก็ทำการแตะไปที่ install นะครับแล้วก็ไปเลือกไฟล์นะครับ ของผมจะติดตั้งตัวของ Zygisk Next ก่อนนะครับติดตั้ง Zygisk Next นะครับ Zygisk Next จะเป็นเวอร์ชัน1.1.0 นะครับ 300 นะครับแตะไปเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็คือถ้าติดตั้งผ่านนะครับ มันจะขึ้นด้านบนว่า Flash Success นะครับ แล้วก็ด้านล่างจะขึ้นว่า Done นะครับแล้วจะขึ้นว่า Reboot ตรงนี้นะครับ ถ้าแฟลชผ่านนะ โอเค อันนี้ผมแฟลชผ่านแล้ว แต่ผมจะย้อนกลับมาก่อนนะครับ แล้วก็จะแฟลชตัวของ Shamiko Shamiko นะครับที่จะทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็เป็นเวอร์ชัน1.1.1 นะครับ 357 นะครับ Release version นะ โอเค ก็ตามนี้นะครับแฟลชผ่านนะครับ ขึ้น Success ด้านบนนะครับ แล้วขึ้น Done ด้านล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นว่า Reboot นะครับ โอเค ก็อัปเดตนะครับ 3 ส่วนนะครับ นั่นก็คือโมดูล Shamiko นะครับโมดูล Zygisk Next นะครับ แล้วก็แอป KU Manager นะครับแอป KU Manager นะ ให้เป็นเวอร์ชัน1.0.1 นะครับ แบบของผมนะครับ นี่เวอร์ชันตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็ทำการ reboot ได้เลยนะครับ reboot ได้เลยนะครับ restart เครื่องนะ โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการ restart เครื่องมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเปิดแอป My Ais นะครับ ดูนะครับว่ามันจะสามารถใช้งานได้หรือเปล่านะครับ สังเกตด้านล่างตรงนี้นะครับไม่ขึ้นว่า root เครื่องนะครับ หรือมีแอป Magisk เรียบร้อยอีกแล้วนะครับผมก็ใช้งานได้นะครับ ไม่แจ้งเตือนว่าเครื่อง root นะครับผมเพียงเท่านี้เราก็จะใช้แอป My Ais เวอร์ชันล่าสุดได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่แจ้งเตือนนะครับว่าเครื่อง root นะครับผม ผมจะลอง terminate app แล้วก็เปิดแอปขึ้นมาใหม่นะครับ ก็ไม่ได้แจ้งเตือน root แต่อย่างใดนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะเข้าให้ดูนะครับว่า My Ais นะครับผมโหลดจาก Google Play Store นะครับแล้วก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดด้วยนะครับ อันนี้นะครับ My Ais นะครับผม แล้วก็โหลดจาก Google Play Store นะครับ เวอร์ชันจะเป็น 11.1.5 นะครับผมเมื่อแตะไปแล้วนะครับ ก็จะ redirect มาที่ Play Store นะครับ ก็ไม่มีอัปเดตแล้วนะครับผม โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการซ่อนรูทแอป My Ais เวอร์ชันล่าสุดนะครับ ซึ่งจริงๆ วิธีการนี้นะครับ ผมก็ ได้รับความรู้นะครับ มาจากสมาชิกท่านหนึ่งใน Telegram Group ของผมนะครับ ก็ขอบคุณมากด้วยนะครับ ที่มาแบ่งปันวิธีการนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้เครดิตน้องเขาด้วยนะครับ ที่เขามาแชร์ประสบการณ์ในการใช้งานมานะครับผมในการซ่อนรูทแอป My Ais นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเครดิตไว้ให้นะ แล้วก็ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์โมดูลต่างๆนะครับผมโอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ